สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่จับภาพหน้าจอบน iPhone บ่อยๆ การต้องกดปุ่ม 2 ปุ่ม คือปุ่มเพิ่มเสียงและปุ่ม Power 2 ปุ่มพร้อมกันทุกครั้ง อาจไม่ค่อยสะดวก หลายๆ ครั้งก็ต้องใช้ 2 มือช่วยเพื่อให้จับภาพได้ง่ายขึ้น วันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราจับภาพหน้าจอได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการกดปุ่ม Action บน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ที่จะเปลี่ยนวิธีการจับภาพหน้าจอของเราไปตลอดกาลทำได้ฟรีไปดูวิธีกันเลยครับ สำหรับการจับภาพหน้าจอวิธีนี้ จะทำผ่านแอปคำสั่งลัด สะดวกใช้สุดๆ จับภาพได้ทุกหน้าจอและเซฟไปยังแอปรูปภาพให้กับเราโดยอัตโนมัติเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone ในรุ่นอื่นๆ ที่ไม่มีปุ่ม Action สามารถดูวิธีเพิ่มปุ่ม Action ด้วยการใช้ปุ่มเพิ่มเสียงหรือปุ่มลดเสียงในการจับภาพหน้าจอได้ง่ายสุดๆ ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าใน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ของเพื่อนๆ มีแอปคำสั่งลัด หรือแอป Shortcut ติดตั้งอยู่ ปกติแอปนี้จะมาพร้อมกับ iOS และ iPhone เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเผลอลบออกไป สามารถติดตั้งใหม่ได้ฟรีจาก App Store ครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป เมื่อมีแอปพร้อมแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะไปติดตั้งคำสั่งลัดชื่อ Screenshot คำสั่งลัดนี้ผมเขียนขึ้นเอง ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ครับ ให้เพื่อนๆ Copy ลิงก์ไปวางและเปิดลิงก์ในแอป Safari ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัดแล้วรอสักครู่ จากนั้นแตะเพิ่มคำสั่งลัด คำสั่งลัดใหม่ชื่อ Screenshot จะแสดงขึ้นมาในแอปคำสั่งลัดทันที วิธีการใช้งานก็ง่ายมากครับ ให้แตะบนคำสั่งลัด Screenshot ในการเปิดใช้งานคำสั่งลัดครั้งแรกกรอบข้อความถามขออนุญาตในการบันทึกข้อมูลจะแสดงขึ้นมา ให้แตะอนุญาตเสมอได้เลยครับ ภาพหน้าจอปัจจุบันจะถูกจับภาพและเซฟทันที เพื่อนๆสามารถสลับไปยังแอปรูปภาพ แล้วดูรูปภาพที่เราจับมาได้ทันทีเลยครับ และเพื่อให้การใช้งานคำสั่งลัดนี้ สามารถจับภาพได้จากทุกหน้าจอ ไม่ได้จำกัดเฉพาะการแตะในหน้าจอคำสั่งลัดนี้ เราจะไปตั้งค่าการทำงานให้กับปุ่ม Action บน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max กันครับ โดยในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนไปที่หัวข้อปุ่ม Action แล้วแตะเลือก ในหน้าจอการตั้งค่าสวยๆที่แสดงขึ้นมา ให้แตะบนหน้าจอแล้วปัดไปยังหัวข้อคำสั่งลัด จากนั้นแตะชื่อคำสั่งลัดที่แสดงด้านล่าง ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ได้เลือกคำสั่งลัดอะไรเอาไว้ ให้แตะปุ่มเลือกคำสั่งลัด ในหน้าจอตัวเลือกคำสั่งลัดที่แสดงขึ้นมา ให้เลือกคำสั่งลัด Screenshot ที่เราเพิ่มเข้ามาก่อนหน้านี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปไม่ว่าจะอยู่ในหน้าจอใดๆ ให้กดปุ่ม Action บน iPhone 15 Pro หรือ iPhone 15 Pro Max ค้างไว้ iPhone จะจับภาพหน้าจอให้เราทันที เมื่อเปิดเข้าไปในแอปรูปภาพ ภาพหน้าจอที่เราจับภาพมาก็จะแสดงขึ้นมา พร้อมให้นำไปใช้ ทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรีแบบนี้ ห้ามพลาดเลยครับ เพื่อนๆ ดาวน์โหลดคำสั่งลัด Screenshot ไปใช้งานกันได้ง่ายๆเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ